เมื่อก่อนเนี่ยเรามีความเคยชิน ขี้เกียจขี้คร้านนะ ความขี้เกียจขี้คร้านมันก็คือความเห็นแก่ตัว เราต้องเสียสละออกไปจากใจ ไม่ว่าจะเป็นความง่วงความเจ็บป่วย ไม่ต้องไปสนใจมัน อย่าไปสนใจมันมากเกินไป ตามคำหลวงพ่อคือช่างหัวมัน เราเอาสิ่งไม่ดี มาเป็นฐานให้เกิดของดี ทำอย่างไรอ่ะ ความไม่ดีทั้งหลายเช่นคิดไม่ดี ความง่วงความเจ็บความปวดความป่วย เมื่อเรารู้เท่าทันมันก็เป็นฐานให้สติเกิดได้ สติปัฏฐานของพุทธเจ้าเนี่ย มีทั้งสี่อย่างนะกาย เวทนา จิต ธรรม กายคือการดูกาย ลมหายใจมันก็อยู่ในหมวดกาย พองยุบมันก็อยู่ในกาย อิริยาบถใหญ่ยืนเดินนั่งนอนอิริยาบถย่อย คือการกินดื่มทำพูดคิดการทำอะไรทุกอย่างขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคืออิริยาบถย่อย มันอยู่ในฐานกาย เมื่อเรารู้เท่าทัน สติก็เกิด เวทนาคือความรู้สึก รู้สึกทุกข์ ทุกข์จากความเจ็บความปวดอย่างเช่นเรานั่งนานเกินไปตอนนี้รู้สึกปวดแข้งปวดขา ปวดหลัง ปวดสารพัดปวดเราก็สามารถเอาความเจ็บปวด มาให้สติเกิดได้ ดูให้เห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่ของมัน จนกระทั่งมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่แล้วมันดับไปตรงเนี้ยปัญญาเกิดเพราะเราเห็นไตรลักษณ์ชัดเจนนะ ความสุขกายความดีใจความเสียใจที่มันเกิดขึ้นมาหรือแม้กระทั่งความรู้สึกเฉยๆที่มันเป็นเวทนา เวทนาคือการเสวยอารมณ์ เสวยอารมณ์ทางกายเสวยอารมณ์ทางใจเวทนาห้านะ สุขกายทุกข์กาย ทุกกายทุกใจ สุขกายสุขใจ เฉยๆเมื่อเรารู้เท่าทันมัน ก็เป็นฐานให้ สติปัญญาเกิดได้อย่างเช่นตอนนี้เราเจ็บป่วย เราก็เอาความเจ็บความป่วยของเราเนี่ย มาดูมารู้ตาม เรียกว่าการดูเวทนาให้เห็นเวทนาในเวทนา จิตจิตคือการปรุงแต่ง จิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะ จิตดีใจเสียใจเนี่ยก็รู้ตามมัน ธรรมารมณ์คือสิ่งต่างๆ ที่มันเข้ามา ทางประตูเนี่ย ทางอายตนะตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ แม้กระทั่งนิวรณ์ห้า เมื่อเรารู้เท่าทันมัน มันก็ทำให้สติเกิดเป็นที่ตั้งของสติคำว่าสติปัฏฐานแปลว่าที่ตั้งของสติ เมื่อเรารู้ได้เราทำได้เราจะรู้เลยว่าสรุปแล้ว การปฏิบัติธรรมมันคืออยู่กับกายอยู่กับใจนี่เอง ไม่ใช่ไปอยู่กับสิ่งอื่นไม่ใช่ไปรู้ไปดูกับสิ่งอื่นให้พวกเราทำความเข้าใจเช่นนี้ เราไม่ต้องเสียใจไม่ต้องคิดไม่ต้องเครียดว่าทำไมมันไม่ได้ดังใจ เราก็เอาความคิดความเครียดความฟุ้งซ่านความรำคาญใจความง่วงเหงาเหานอน ความหิวความกระหายความเหน็ดเหนื่อยความร้อนความหนาว เมื่อมีสติปัญญารู้เท่าทันนั่นแหละคือสติปัฏฐานเกิดขึ้นมาแล้ว ให้เราพิจารณานะ เมื่อเรานำมาพิจารณามันปัญญาก็เกิดนะอย่าไปจมอยู่ในทุกข์อย่าไปจมอยู่กับสิ่งเหล่านี้ มาก หายใจเข้าให้สบายหายใจออกให้สบาย เราต้องพากันมาปฏิบัตินะ รถคันใหญ่เวลามันจมเนี่ย มันไปไหนก็ไม่ได้ ถ้าหากเรามาจมอยู่ในธาตุขันธ์จมอยู่ในความแก่ความเจ็บความตาย มันจะได้อะไร เราต้องมา ปฏิบัติธรรม เพราะว่าการจมอยู่ในการปรุงแต่ง มันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง เราต้องมาเสียสละ ยกใจของเรา ให้ขึ้นสู่พระนิพพานให้ได้ ให้ว่างเปล่าจากอัตตาตัวตน เพราะเราจมอยู่ในธาตุขันธ์ จมอยู่ในการปรุงแต่ง จมอยู่ในสังสารวัฏมามากพอแล้ว ถึงเวลาแล้วที่เราต้องมาเสียสละ เสียสละความไม่ดีออกไปจากใจ หายใจเข้าออกหายใจเข้าให้สบาย เข้าไว้นะใจเราเนี่ย คิดอย่างไรมันก็จะส่งผลออกมาให้ทำอย่างนั้น ใจของเราจิตของเราเราต้องมาฝึกเอง ไม่มีใครมาทำแทนได้ ทันโตเศโธมนุสเสถุ ทันโตเศโธมนุสเสสุนะในหมู่มนุษย์ด้วยกันผู้ที่ฝึกตนแล้วเท่านั้นเป็นผู้ประเสริฐ ที่สุด คำว่าฝึกตนหมายถึงฝึกจิตนี่เอง ฝึกจิตให้อดทนฝึกจิตให้เข้มแข็ง ฝึกจิตให้เสียสละ ฝึกจิตให้เห็นความจริง ฝึกจิตให้ดำเนินตามทางสายกลางให้มีความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้องน้อมไปสู่มรรคผลพระนิพพาน พระพุทธเจ้าทรงเป็นห่วงเราให้เราพากันมาปฏิบัตินะ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อให้เราได้สร้างบารมี มารไม่มีบารมีไม่เกิด ปัญหาทุกอย่างมันมีทางแก้หมด แต่ก่อนเราผิดพลาดก็ช่างหัวมัน เริ่มต้นใหม่ วางดาบเปื้อนเลือดก็บรรลุอรหันต์ได้เหมือนกับพระองคุลิมาน เราไม่ต้องไปคิดมากเครียดมากมันจะทำให้กายของเราป่วยไปด้วย เราต้องมารู้ว่า เราเนี่ย เป็นผู้ที่โชคดีต้องรู้จัก ความเป็นมนุษย์ซึ่งจุดหมายปลายทาง สุดยอดของมนุษย์คือมรรคผลพระนิพพาน การปรุงแต่งมันเป็นปัญหามันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ปรุงแต่งมันมาจากใจนั่นแหละเวลาที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง กลิ่น ได้ดม ลิ้นได้ถูกต้องได้ลิ้มรสอาหารกายถูกต้องสัมผัสใจรับอารมณ์ต่างๆมันคือการปรุงแต่งปรุงแต่งเข้ามา เมื่อเราไม่ตัดที่ปัจจุบันมันเลยตาม พอตามแล้วมันคือการยืดความทุกข์ออกไปเนี่ยทุกข์มีเพราะยึดทุกข์ยืดเพราะอยากทุกข์มากเพราะพลอยทุกข์น้อยเพราะหยุดทุกข์หลุดเพราะปล่อยเพราะเรายืดความทุกข์ยืดจากการปรุงแต่งความทุกข์มันเลยมาเป็นกระบวนเลยดังนั้นเราจึงต้องมาหยุดที่ปัจจุบัน หยุดในขณะที่ตาเห็นหยุดในขณะที่หูได้ยินก็พอเหมือนกับคำที่ว่า เห็นสักแต่ว่าเห็นเนี่ยได้ยินสักแต่ว่าได้ยินมันคือการทำเช่นนี้นะ เราต้อง มาหยุดการปรุงแต่งหยุดอย่างไรล่ะ กลับมาหาลมหายใจเข้า กลับมาหาลมหายใจออกหายใจเข้า ให้สบายหายใจออกให้สบายเมื่อนั้นแหละคือการหยุดการปรุงแต่งได้ จะไปเพิ่มโรคจิตโรคประสาทไปถึงไหนกัน เราต้องรู้จักจะไปตามไม่ได้ เหมือนกับเราเนี่ยเวลาเราวิ่งไว เงามันก็วิ่งตามเราไวไปด้วยถ้าหากจิตของเราคิดมากมันก็เครียดมากตาม เราจึงต้องกลับมาอยู่กับลมหายใจกลับมาอยู่กับบ้าน กลับมาอยู่กับวิหารธรรมคือเครื่องอยู่นั่นคืออานาปานสติคือลมหายใจนี่เองจะได้หยุดก่อนลาก่อนวัฏฏะสงสารที่ท่องเที่ยวมานมนาน เราต้องสงสารต้องเมตตาต้องกรุณาต่อตัวเองให้มากรักตนเองให้มาก เมื่อรักตนเองมากก็ต้องพาตัวเองเนี่ยพากายพาใจมาปฏิบัติธรรม มาขัดเกลาจิตขูดเกลาใจให้มีความเห็นถูกต้องความเข้าใจถูกต้อง เราจะได้ มีชีวิตที่ไม่สูญเปล่า เป็นผู้ที่ดำเนินตามรอยของอริยสาวก เป็นผู้ที่ปฏิบัติดีสุปฏิปันโนปฏิบัติดีอุชุปฏิปันโนปฏิบัติตรงทาง ญายะปฏิปันโนปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติสมควร สมควร น้อมไปสู่พระนิพพานตัวเองก็กราบไหว้ตัวเองได้คนอื่นก็สามารถกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจ